ใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องซื้อถึง 800,000 ค่ะ เพราะว่า Eagle Used Car นะคะทำราคาพิเศษให้กับลูกค้าแล้ว
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปอมแปมกับเต็นท์ Eagle Used Car อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปอมแปมจะพามารีวิวเจ้าตัว Mitsubishi Triton 3 แบบ 3 สไตล์กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพาไปดูคันแรกกันนะคะ ว่าแบบแรกจะเป็นยังไง
Audio Jungle.
เดี๋ยวเราพามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกตัวนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Triton เครื่อง 2.5 GLX ค่ะ ตัวนี้นะคะมากับปี 2019 ที่บอกได้เลยค่ะว่าทั้งข้างนอกข้างในใหม่มาก และไมล์ก็น้อยด้วยค่ะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ราคาจับต้องได้เลยค่ะ อยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้น Eagle Used Car ค่ะ ช่วยผ่อน 3,000 นาน 3 เดือน เริ่มต้นผ่อนคันนี้แค่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ
Audio Jungle.
เดี๋ยวเราพามาดูตัวที่ 2 กันนะคะ ตัวที่ 2 นี่บอกเลยค่ะว่าหล่อมากๆจริงๆ เพราะตัวนี้เป็น New Mitsubishi Triton นะคะ เครื่อง 2.5 GLX ตัวนี้มากับปี 2019 ค่ะ ข้างหน้านะคะดูดุดันมากๆ เพราะมีไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ และเราก็แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยกับคันนี้บอกได้เลยค่ะว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ หล่อสุดๆเลย เพราะว่าทั้งภายในภายนอกเนี่ยได้ในสภาพป้ายแดงเลย กับราคานะคะอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ ช่วยผ่อน 3,000 นาน 3 เดือนนะคะ เราให้ไปเลยค่ะ ผ่อนคันนี้เริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ ต้องรีบจับรีบจองเพราะว่ามีอยู่แค่คันเดียวกับแม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้คุ้มมากๆจริงๆ
Audio Jungle.
ตัวที่ 3 ตัวนี้นะคะ ใครชอบสไตล์ยกสูงนะคะ แนะนำคันนี้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton Double Cab ค่ะ 4 ประตู เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ เป็นตัวพัดเลยคือตัวท็อป ตัวนี้มากับออปชั่นที่แบบเต็มสุดๆเลยก็คือ มีกล้องมองหลังให้นะคะ เป็นระบบ Push Start ด้วยคันนี้ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าเป็นตัวยกสูงที่ป้ายแดงเนี่ยราคาเกือบ 800,000 เลยค่ะ แต่ Eagle Used Car นะคะ ให้ไปกับราคา 539,000 กับปี 2018 ที่บอกได้เลยค่ะว่าไมล์น้อยสุดๆเลย ตัวนี้นะคะใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องซื้อถึง 800,000 ค่ะ เพราะว่า Eagle Used Car นะคะทำราคาพิเศษให้กับลูกค้าแล้ว ใครอยากได้คันนี้นะคะ เรามีโปรช่วยผ่อน 3,000 นาน 3 เดือน ผ่อนอีกทีปกติปีหน้า ราคาเริ่มต้นการผ่อนอยู่แค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรถตัวจริงนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะที่เต็นท์ Eagle Used Car ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับสวนสยามนะคะ หรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 8914919 ค่ะ หรือใครอยากจะขอรูปเพิ่มคันไหนนะคะ สามารถ add มาได้เลยค่ะที่แอปพลิเคชัน Line @EagleUseCar ค่ะ ยังไงนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton 3 แบบ 3 สไตล์นี้ปอมแปมแนะนำเลยค่ะว่าใครที่อยากได้รถกระบะนะคะ เรียนเชิญที่นี่เลย เพราะเรามีทุกรุ่นทุกสไตล์ เรานะคะเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้าน และก็ส่งรถฟรีให้ถึงที่ทุกรุ่นทุกคันค่ะ วันนี้ปอมแปมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.